Alien Romulus หนึ่งในแฟรนไชส์ที่ประสบความสำเร็จมากในอดีต ที่ครั้งนี้กำลังเล่าถึงช่วงเวลาที่มนุษย์ยังคงสำรวจและตั้งอาณานิคมในอวกาศ และต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากเอเลี่ยนหรือเรียกว่า xenomorph ที่ยังคงเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวและอันตรายที่สุดในจักรวาล พวกเขาจะเอาตัวรอดจากสิ่งเหล่านี้ได้หรือไม่ ไปฟังกันครับ คุณกำลังฟัง วันนี้ดูหนังเรื่องอะไรมา คือพอดแคสต์ที่จะมารีวิวภาพยนตร์ซีรีส์ที่ไม่ซีเรียสทั้งเก่าและใหม่ ดำเนินรายการโดยสิทธิพล ดวงมณี และวรธรรมจันทึก คุณผู้ฟังครับ ผมอยากจะรู้ว่าในวัยเด็กของแต่ละคน เวลาเสพสื่ออย่างพวก ทีวี ภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนตอนเด็กๆอาจจะดูการ์ตูนอาจจะดูละครอะไรกันไป มันต้องมีอะไรบางอย่างที่กระตุ้นให้รู้สึกว่าโหยมันน่ากลัวจังเลยอะตัวผมเองก็มีครับ ในวัยเด็กผมได้ดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่บ้านเนาะ ในสมัยนั้นยังเป็นยุค VHS อยู่เลยมันจะเป็นแบบเป็นเทป เป็นม้วน V เอาไว้แบบดูหนังก่อนที่จะมี VCD และ DVD ต่อมา ไอวิดีโอเรื่องนั้นนะฮะมันก็คือภาพยนตร์เรื่อง เอเลี่ยนที่กำกับโดย Ridley Scott ตอนนี้ผมไปดูเนี่ยมีผู้ปกครองก็คือคุณลุงผมนี่แหละ เปิดให้ดูว่าเนี่ยเป็นหนัง sci-fi เป็นเอเลี่ยนนะ เราก็ดูไปโดยที่เราไม่ได้แบบสนใจอะไรหรอกว่าเพราะเรายังเด็กมากไงก็ไม่รู้เรื่องอะไรขนาดนั้น พอดูไปได้สักพักก็รู้สึกว่า โหแม่งโคตรน่ากลัวเลยอะไอตัวเอเลี่ยนพอมันฟักออกจากในตัวมนุษย์แล้วมันทะลุออกมาจากอกอะหลังจากนั้นผมก็กระเจิดกระเจิงเลิกดูไปเลย นั่นเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่ผมได้ดู ภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับเอเลี่ยน และใช่ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับเอเลี่ยนที่กำลังเข้าฉายอยู่ในตอนนี้ก็คือ Alien Romulus
What's happening?
There's something in the water.
What do you mean there's something in the water?
I don't know, there's just something in the fucking water.
ต้องบอกก่อนว่าทีแรกอะตัวผมเองไม่ได้อยากดูเลยหรอกเพราะว่าอย่างที่ผมเล่าไปช่วงต้นนะเพราะว่า มันเกิดความกลัวในสมัยเด็กที่แบบว่า เอเลี่ยนมันมีรูปร่างที่มันน่ากลัวสยองอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นหนังสยอง ในวัยที่แบบว่าเรายังเด็กอยู่อะพอเราได้ดูแบบเนี้ยคือมันเป็นหนังเรท R ด้วยหนังสยองด้วยพอมันผสมกันปุ๊บอะมันก็เลยรู้สึกว่ามันน่ากลัวเราพอเราโตขึ้นปุ๊บเราไม่อยากจะดูเลยมันอีกอะไม่ว่ามันจะมีภาพยนตร์เกี่ยวกับเอเลี่ยนที่ปล่อยออกมาอย่างเช่นเอเลี่ยนปะทะ Predator หรืออะไรเงี้ยผมข้าม คือทิ้งไม่รู้เลยกับมันเลยผมเลือกที่จะไม่ดูมันเลย <laughs> มันเป็นความกลัวมันเป็นความกลัวแต่ว่าตอนนี้ก็อายุจะ30แล้วอย่างน้อยเอาชนะความกลัวหน่อยเว้ยก็เลยลองตัดสินใจไปดู Alien Romulus นี่แหละโดยที่ไม่รู้อะไรเลยนะไม่รู้ที่มาที่ไปว่าไอเรื่องนี้มันอยู่ช่วงไหนอะไรยังไงแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับภาคที่ริดลีย์สกอตทำหรือเปล่าหรือเวอร์ชันเจมส์คาเมรอนทำไว้หรือเปล่ามันอยู่ส่วนไหนของจักรวาลนี่ผมก็ไม่รู้เลยนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูผมก็เรามาศึกษาอ่านอะไรสักนิดนึงเนี้ยเผื่อจะได้ทำการบ้านมาบ้างนะครับว่าเราจะได้รู้ไงว่าไอ้หนังเรื่องนี้มันอยู่ช่วงไหนของไทม์ไลน์ในหนังเอเลี่ยนนะครับโอเคสำหรับ Alien Romulus นะครับมันเล่าถึง เป็นภาคต่อหรือว่า เขาเรียกว่าภาคขยายเป็น spin-off จากเอเลี่ยนนะมาเล่าถึงช่วงเวลาที่โลกมนุษย์เราแบบว่าสามารถตั้งอาณานิคมบนดาวดวงอื่นได้แล้วที่ไม่ใช่โลกนะครับมีเทคโนโลยีในการเดินทางในอวกาศได้สบายมากโดยที่แบบไม่ต้องพึ่งพานาซาอะไรเงี้ยคือพูดง่ายๆนึกถึง Star Trek แล้วกันแต่ Star Trek เนี่ยมันจะแบบว่า ใสๆขาวๆหน่อยแต่ว่าเอเลี่ยนมันก็จะแบบ มนุษย์ไปตั้งอาณานิคมแต่ว่าจะต้องอยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยดีจะต้องไปทำงานเพื่อแลกกับการเดินทางไป ในอวกาศหรือไปอยู่ในดาวดวงอื่นอะไรเงี้ยที่แบบไม่ใช่ดาวที่เราจะต้องแบบทำงานรับใช้ บริษัทนับเป็นรายชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนคล้ายๆกับแรงงานทาสประมาณหนึ่งซึ่งดาวดวงนี้มันชื่อว่าดาวแจ็คสันนะครับเป็นดาวที่ตัวเอกของเราเนี่ยที่มีชื่อว่าเลน กับหุ่นยนต์สังเคราะห์ที่ชื่อว่าแอนดี้เนี่ยเขาอาศัยอยู่ในดาวดวงนี้ ทำงาน ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบชั่วโมงแล้วเอาชั่วโมงเหล่านี้ไปต่อรองเพื่อจะใช้เดินทางในอวกาศที่ย้ายจากดาวแจ็คสันเนี่ยไปดาวอื่นที่เธอมองว่าสามารถมองหาอนาคตให้กับตัวเองได้แล้วก็ต้องการแสงอาทิตย์ เพราะว่าดาวแจ็คสันเนี่ยไม่มีแสงอาทิตย์เลยนะครับเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นดวงดาวที่มืดตลอดแล้วก็เต็มไปด้วยผู้คนที่ไม่ค่อยมีคุณภาพสักเท่าไหร่แล้วก็เป็นสังคมเฟ้อฟ้าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นิดนึง จนทั้งสองคนเนี่ยทั้งแอนดี้แล้วก็เรนเนี่ยไปเจอกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่เขาเป็นนักสำรวจซึ่งมองเห็นว่าเอ้ยมันจะมีดาวดวงใหม่ๆนะเราไปสำรวจดาวกันไหมเพราะว่าในดาวดวงนี้เนี่ยมองไปไงก็ไม่มีอนาคตอะเพราะว่าสภาพก็โคตรแย่อยู่แล้วจะอยู่ไปทำไมวะอะไรเงี้ยเขาก็เลยฟอร์มทีมกันเพื่อที่จะ ออกจากดาวดวงนี้เพื่อไปสำรวจดาวใหม่ๆที่น่าสนใจมากกว่าแล้วก็น่าอยู่มากกว่านี้นะครับยังไม่รวมถึงต้องทำงานให้กับเวแลนยูทานิ นะครับเป็นบริษัทที่แน่นอนเป็นบริษัทสำคัญอยู่แล้วที่อยู่ในจักรวาลของเอเลี่ยนเนาะเพราะว่าเป็น เขาเรียกว่าไงเป็นบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่โตมากๆเลยนะครับในโลกอนาคตเนาะที่เขาจะทำเกี่ยวกับการวิจัยทางด้านอวกาศ พัฒนาเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งถ้าใครที่เป็นแฟนเอเลี่ยนก็จะรู้อยู่แล้วนะไอ้บริษัทเนี้ยนะมันมี ความ what the fuck อะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เรื่องราวเอเลี่ยนมันเตลิดเปิดเปิงเลยขนาดนั้นนะครับ หลังจากที่พวกเขาตัดสินใจ ในการลักลอบใช้ยานคาร์บแลน4เนี่ยเดินทางขึ้นไปยังเรเนซองส์สถานีอวกาศร้างถูกปลดระวางเพื่อขโมยชิ้นส่วนยานไปขายนะครับหรือที่เขาเรียกว่า pod ก็คือถ้าใครเคยดูหนังเดินทางในอวกาศหรือว่าเรียกง่ายๆ Interstellar เนาะเราจะเห็นว่า ลูกเรือเนี่ยในยานนะจะต้องเข้าไปนอนในแคปซูล อะไรบางอย่างนอนเพื่อใช้รักษาสมดุลของร่างกายอะไรต่างๆ เพื่อใช้ในการเดินทางบนอวกาศที่ต้องใช้ระยะเวลานานๆเนาะเพราะเทคโนโลยีในช่วงนั้นมันก็ไม่ใช่แบบ Star Trek หรือ Star Wars ที่แบบว่ามี Hyperspace หรือว่าแกนวาร์ปที่สามารถเดินทางบนอวกาศด้วยใช้ความเร็วเหนือแสงได้เลยทำนองนั้นนะฮะก็คือมนุษย์ยังจะต้องแบบว่าจำศีลอยู่ในยาน เพื่อรอวันที่จะต้องตื่นขึ้นมาและพบว่าโอเคแล้วถึงเป้าหมายแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งไอ้กลุ่มวัยรุ่นที่เข้าไปเนี่ยมันก็พบสิ่งผิดปกติในสถานีอวกาศอันนี้เหมือนกัน เพราะว่านอกจากจะถูกลกล้างแล้วเนี่ยยังมีเศษซากของการทดลองอะไรบางอย่าง รวมทั้งสิ่งมีชีวิตในนั้นด้วย สิ่งมีชีวิตที่ว่านั้นก็คือตัวปรสิตของ เอเลี่ยนหรือที่เรียกกันว่า xenomorph แต่ถ้าใครเคยดูตัวอย่างหรือว่าดูโปสเตอร์ก็จะเห็นว่าอ้าวมันจะเป็นแบบเป็นตัว ตัวอ่อนอะไรเขาเรียกเป็นอะไรเป็นเหมือนปรสิตใช่ไหมที่มันจะเข้าไปเกาะในหน้าเราแล้วก็จะค่อยๆฝังไข่เข้าไปในร่างกายแล้วแล้วจากนั้นมันก็จะแบบว่า พอมันฟักตัวปุ๊บมันก็จะพุ่งออกมาจากหน้าอกเราอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นแหละครับนั่นคือสิ่งที่พวกเขาจะต้องเจอและทำยังไงก็ได้ให้รอดออกมาจากเหตุการณ์ร้ายๆแบบนี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราว คร่าวๆของ Alien Romulus ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามาตรฐานของหนังเอเลี่ยนเนี่ยตอนนี้ไปอยู่ตรงไหนแล้วเพราะว่า หลังจากที่เขาทำ ภาคแรกโดยริดลีย์ สกอต ภาค 2 โดยเจมส์คาเมรอนเนี่ยสองภาคนี้มันประสบความสำเร็จมากเพราะภาคแรกเนี่ยมันเป็นการให้กำเนิดหนังเอเลี่ยนเลยส่วนภาค2เนี่ยมันต่อยอดจากหนัง sci-fi สยองขวัญมาเป็น หนัง sci-fi แอคชั่นสยองขวัญเนาะแล้วหลังจากนั้นก็เป็นภาค 3 ที่เดวิดฟินเชอร์ทำแล้วก็อาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่แล้วก็ คลอดภาค 4 5 อะไรออกมาแล้วก็อาจจะไม่ค่อยปังเท่าไหร่เนาะแล้วก็ริดลีย์สกอตก็เอาเรื่องราวของเอเลี่ยนมาทำใหม่เป็นโพรมีธีอุสก็คือเล่าไปในช่วงต้นเลยเกี่ยวกับ การให้กำเนิด ของมนุษยชาติอะไรเงี้ยแล้วก็เป็น Alien Covenant ซึ่ง Alien Covenant เหมือนไปดูคำวิจารณ์แล้วก็มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าอันนั้นคงจะเป็นเอเลี่ยนภาคสุดท้ายแล้วมั้งไม่น่าทำอย่างอื่นแล้วอะไรเงี้ยพอเป็น Alien Romulus เนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงเอากลับมาทำอีกอะ ในเมื่อที่ผ่านมา เขาวิจารณ์ก็ไม่ค่อยดีรายได้ก็ไม่ค่อยดีทำไมยังทำต่อ นะครับและแถมให้ผู้กำกับหน้าใหม่ อย่าง Fede Álvarez เนี่ยที่เป็นชาวอุรุกวัย ที่เคยมีผลงานอย่าง Don't Breathe นะฮะ มากำกับหนังเรื่องนี้ ผมไม่เคยดู Don't Breathe มาก่อนนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนังเรื่องนั้น มันหน้าตาหรือว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าเราก็ยังไม่เคยดูเนาะแต่เคยเห็นดู trailer ก็น่าสนใจอยู่แค่เห็นหน้าลุงสตีเฟนแลงทำหน้าโหดๆนี่ก็รู้สึกว่าน่าสนใจเลยนะเดี๋ยวว่างๆจะลองกลับไปดูแล้วก็ สนุกหรือไม่สนุกไงเดี๋ยวเรามาแชร์กันแล้วกันเนาะแต่สำหรับเรื่องนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเขา เหมือนเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้เอเลี่ยนปะ รู้สึกว่าเขาเก็บหมดเลยอะครับ โอเคส่วนตัวไม่ได้ดูเอเลี่ยนภาคอื่นมาก่อนมาดูภาคเนี้ยภาคแรกก็แอบรู้สึกว่าเขาคงจะเป็นเหมือนว่า big fan เอเลี่ยนด้วยซ้ำแหละ เขาก็เลยพยายามหยิบจับอะไรบางอย่างที่ ในอดีตเคยทำมาก่อนอะแล้วมาใส่รวมอยู่ในนี้ทั้งหมด แต่เท่าที่ผมได้อ่านอะไรหลายๆอย่างมารู้สึกว่า ไอ Alien Romulus เนี่ยมันไม่ใช่หนังเอเลี่ยนที่เรื่องที่ผ่านมามันจะเล่าเพราะว่าปกติมันจะเล่าถึง กลุ่มนักวิทยาศาสตร์หรือว่าเป็นกลุ่มทหารเข้าไปสำรวจหรือทดลองอะไรเกี่ยวกับดาวต่างๆแล้วเจอพวกเอเลี่ยนอะไรเงี้ยแต่เนี่ยมันเป็นพูดถึงเด็กกลุ่มวัยรุ่นที่พยายามที่จะหนีออกจากไอ้ดาวห่วยๆอันนี้แหละแล้วไปขโมยอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์อะไรหลายๆอย่างแต่สุดท้ายต้องมาเจอกับไอ้พวก xenomorph แหละแล้วมันโคตรน่ากลัวมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยมองว่าเขาคงเห็นว่า ในอดีตอะทำมาเยอะแล้วเราก็เล่าในเชิง ใหม่ๆมากกว่านั่นก็คือ การหนีตายจากไอ้พวก xenomorph นี่แหละมันจะหนีไปได้ยังไง ในสถานีอวกาศอัน เคว้งคว้างแบบนี้นะฮะก็ต้องยอมรับว่า direction เขาดี นะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่าเรื่องการตัดต่อ การใช้ดนตรีประกอบในการสร้างความน่ากลัวในภาพยนตร์ ทำได้ดีมากเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าไอเดียให้คนดูรู้สึกตื่นเต้นกับมันอะ โดยที่หนังเรื่องในหนังเรื่องนี้2ชั่วโมงกว่าๆไม่ดิ2ชั่วโมงนิดๆแต่เราเห็นตัวเอเลี่ยนอะแค่แบบรวมๆกันไม่ถึง10นาทีด้วยซ้ำแต่เรารู้สึกว่าโหมันโคตรน่ากลัวแล้วมันสยองมากๆเลยคุณผู้ฟัง ด้วยไอ้ความกลัวในสมัยเด็กที่ผมบอกว่าผมไม่ชอบเอเลี่ยนอะเพราะว่ามันขยักแขยง แต่พอภาคนี้มันก็มีความแขยงแหละแต่มันน้อยลงมันสู้ภาค ก่อนๆไม่ได้ที่มันแบบค่อนข้างที่จะอีเลือดสาดแล้วก็แบบว่า นั่นแหละผมก็เลยแบบ ไม่ค่อยชอบเลยแต่พอมันดูไอ้โรมูลัสเนี่ย มันไม่ได้ยัดเยียดไอ้ความสยองแบบเนี้ยแต่มันยัดเยียดไอ้ความน่ากลัวหรือว่าสถานการณ์ที่อยู่ในหนังเนี่ย เหมือนเราอยู่ในนั้นกับมันนะฮะ เราจะเห็นว่าเขาจะใช้ ความเงียบหรือการจัดแสงอะไรบางอย่างที่ เราแค่คนดูแล้วรู้สึกผวาเลยครับและไอ้ตัวเอเลี่ยนเองมันก็จะโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้อะ แล้วมันน่ากลัวมากเลยเหมือนเขาจะดีไซน์หรือว่าอัปเกรดไอ้ตัว xenomorph เนี่ย ให้มัน น่ากลัวมากกว่าในอดีต หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่นั่นแหละเท่าที่ผมดูผมรู้สึกว่าเห็นแล้วมันก็ขนลุกเหมือนกันเว้ย ต้องเรียกได้ว่าไงเขาอัปเกรดออกมันมาได้ดีพวกทีม production design ก็เก่งนะที่แบบว่า ไหนๆก็เป็นหนังเอเลี่ยนที่แบบว่า ในยุคใหม่แล้วยุค 5G แล้วก็เพิ่มอะไรให้มันน่ากลัวให้มันสมจริงหน่อยเดียวซึ่งเขาก็ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวมันปนไปกับความสยองความดราม่าแล้วก็ฉากแอคชั่นด้วยนะ คือแอคชั่นมีไม่เยอะฮะถ้าเทียบกับเวอร์ชันเจมส์คาเมรอนอันนั้นมันกว่าอยู่แล้วแต่เนี้ยก็จะแบบมีแบบช่วงท้ายอะไรเงี้ยประมาณแบบช่วง15นาทีสุดท้ายของหนังคือโดยรวมของมันแล้วว่ามันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยฮะมันเป็นหนังเอเลี่ยนที่เล่าง่ายๆมากแค่เด็กวัยรุ่นไปติดกับดักอยู่กับพวก xenomorph นี่แหละแล้วก็หาทางหนีให้ได้แค่นั้นแหละแล้วก็เอาตัวรอดให้ได้แล้วก็ไปจากดาวนี้ซะมันแค่นั้นเองความสนุกอีกอย่างหนึ่งของมันก็คือด้วยความที่เป็นหนังที่มนุษย์ต้องหนีตายเนี่ยคนดูจะรู้สึกลุ้นและเอาใจช่วยตัวละครมากๆไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลักและตัวละครรองไม่ว่าจะนิสัยดีหรือนิสัยไม่ดีอะไรก็แล้วแต่นะครับเอาเหมือนเอาใจช่วยว่าไม่ต้องโดนพวก xenomorph เนี่ยเขมือบไปอะไรอย่างเงี้ยฮะมันให้ความรู้สึกเหมือนเรานั่งรถไฟเหาะครับคุณผู้ฟังเรากำลังค่อยๆไต่ไต่ไต่แล้วขึ้นไปจุดสูงสุดแล้วก็จุด โค้งแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย มันมีความอะไรแบบนั้นอยู่พอสมควรสำหรับ Alien Romulus นะครับมันมีตัวละครตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือแอนดี้เนี่ยมันไม่ใช่มนุษย์ฮะแต่ว่าเป็นหุ่นยนต์สังเคราะห์ทำหน้าที่คล้ายๆกับมนุษย์ พูดง่ายๆว่าเป็นมนุษย์เทียม มีความเชี่ยวชาญในการ แฮ็กประตูแต่ในหนังมันจะมีหน้าที่อย่างเดียวคือเปิดประตู เพราะว่าประตูในสถานีอวกาศมันต้องเข้ารหัสหรือถูกล็อกอะไรเงี้ยแต่แอนดี้ด้วยความที่เป็น หุ่นยนต์สังเคราะห์ก็จะสามารถแบบนู่นนี่นั่นได้แล้วก็คำนวณ เวลา หรือเหตุการณ์อะไรต่างๆได้อย่างเช่นถ้าคุณเปิดประตูอันนี้ให้เพื่อนคุณเข้ามา xenomorph จะสามารถเข้ามาหาเราและทำร้ายเราได้อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบมีวิธีการ คำนวณอะไรต่างๆซึ่งเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆแล้วก็น่าสนใจมากๆเป็นตัวละครที่ ด้วยความที่มันเป็น หุ่นยนต์สังเคราะห์มันก็จะมีความแบบเอ๊ะมันจะทำเพื่อเราหรือว่าทำเพื่อ บริษัทเพราะว่าไอหุ่นยนต์สังเคราะห์เนี้ยก็ถูกทำมาจากบริษัทเวแลนด์ยูทานิเนี่ยแหละครับอันเนี้ยถ้าใครอยากจะไปดูผมอยากให้โฟกัสตัวละครตัวนี้มากแล้วก็มาถกเถียงกันว่าไอตัวละครตัวเนี้ยมันน่าสนใจแล้วก็มีโอกาสที่จะไปต่อในอนาคตไหมสำหรับหนังเอเลี่ยน สำหรับคนที่สงสัยว่าเอเลี่ยน Romulus มันอยู่ในไทม์ไลน์ไหนของหนังเอเลี่ยนวะก็ลองไปหาข้อมูลดูเขาบอกว่าอยู่ในระหว่างภาค1กับภาค2ก็คือภาคลิลลี่สกอตแล้วก็มา alien romulus แล้วก็เป็นเอเลี่ยน2ที่เจมส์คาเมรอนกำกับนะฮะแต่ว่าไม่น่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกันมากนักนะผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่ได้ดูเอเลี่ยนสักภาคเลยอย่างที่บอกไปแน่นอนว่าผู้กำกับเนี่ยค่อนข้างที่จะ save ตัวเองเหมือนกันเพราะต้องบอกว่าเขาไม่ใช่ลิลลี่สกอตที่แบบว่าเป็นคนที่ ให้กำเนิด ภาพยนตร์เรื่องนี้มาแต่ว่าเขาก็ทำในพอที่เขาจะสามารถทำได้เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยเล่นท่ายากอะไรมากสักเท่าไหร่แต่ว่าอยู่ใน เขาเรียกในกรอบที่เหมาะสมที่เขาจะเล่าหนังเรื่องนี้ออกมามันก็เลยรู้สึกว่าไม่ขาดไม่เกินอะไรไปมากกว่านั้นนะครับก็เลยอยู่ในทรงที่ เป็นหนัง sci-fi สยองขวัญ ที่สนุกดีนะ เพราะว่าทุนสร้างก็ไม่ได้เยอะนี่แต่ว่าตอนนี้รายได้ก็โอเคอยู่นะครับตอนนี้ก็ผู้สร้างก็คงปรบมือดีใจกันไปแล้วอย่างที่บอกไปช่วงกลางๆ EP เนาะว่าดนตรีประกอบมันค่อนข้างดีก็ไปลองไปดูรายชื่อว่าเอ๊ะใครเป็นคนที่ทำดนตรีประกอบหนังเรื่องนี้นะเพราะว่ามันเหมาะกับเขามากเลยมันเหมาะกับไอตัวเอเลี่ยนมากเพราะว่ามันจะมีดนตรีมีความเป็นอวกาศเป็น sci-fi เป็น โลกอนาคตอะไรเงี้ยก็มาดูอ๋อเป็นคุณเบนจามินวอลฟิชนะครับคนที่ทำดนตรีประกอบให้กับหนังเรื่อง Blade Runner 2049 ทำโอ้ยเยอะแล้วฮะไอ้ The Flash ก็ทำ Dunkirk ก็ทำแบบนี้ไปแจมๆกับ Hans Zimmer มากอะไรเงี้ย ก็มองว่าเอ้ยเจ๋งเจ๋งเลย เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ยินดนตรีแนวแบบห่ามๆอะไรขนาดนั้นมากนะครับเพราะว่าปกติมันจะเป็นแบบดนตรีอีกแนวหนึ่งพอเขามาทำเป็น music composer ให้กับหนังเรื่องนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไปได้ไกลและจังหวะมันดีมากมันไม่ใช่ดนตรีที่แบบเป็นวงออเคสตราแต่ก็จะใส่แบบความเป็น ดนตรีสังเคราะห์ลงไปแล้วมันทำออกมาได้ดีแล้วก็ตรงกับจังหวะของหนัง มากๆเลยอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันช่วยพยุงหนังแล้วก็สร้างความกลัวให้กับคนดูได้ที่สุดเลยนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมกลัวมากก็คือไอ้จากการ jump scare นี่แหละซึ่งแม่งต้องมีแน่ๆพอไปดูมันก็มีจริงๆอะ แต่มันอยู่ในจังหวะที่รับได้นะครับก็คงไม่ถึงขนาดหนังสยองขวัญที่ jump scare กันแบบตบหน้าคนดูป๊อปคอร์น หกกันไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คงหนังไม่ได้ เล่นกับคนดูขนาดนั้นเพราะว่ากลัวจะหัวใจวายกันก่อนเนาะเพราะแค่ไอตัว เอเลี่ยนโผล่ออกมาแทบจะขี้แตกไปแล้ว <laughs> มันก็ยังเป็นเอเลี่ยนที่สร้างความน่ากลัวความขนลุกความลุ้นระทึกให้กับคนดูอยู่เหมือนเดิมแต่ถ้าอาจจะบอกแบบว่าเอ้ยมันนำเสนอสิ่งใหม่ไหมมันก็คงไม่ได้ขนาดนั้นเนาะอย่างที่ผมบอกว่าผู้กำกับเขา save ตัวเองอยู่ไงก็เลยอาจจะไม่ได้นำเสนอสิ่งใหม่อะไรมากแต่ว่าเอาของที่มีอยู่ในเก่าๆเนี่ย มาทำให้มันน่าสนใจมากขึ้นโดยเล่าไปในทิศทางที่ฉีกออกไป จากไทม์ไลน์หลักๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีคนเปรียบเทียบว่าไอตัว Alien Romulus เนี่ยมันคล้ายๆกับ Rogue One A Star Wars Story ก็คือเป็นภาคแยกที่อยู่ในช่วงเหตุการณ์สำคัญของเหล่ากบฏแล้วก็ จักรวรรดิอิมพีเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความที่แบบว่าเป็นภาคแยกอ่ะฉันก็เล่าในแบบของฉันไงแต่อาจจะหยิบจับอะไรที่เด่นๆในอดีตแล้วก็มาผสมปนเปกันใหม่นิดนึงทำให้คนดูรู้สึกว่าเอ้ยหนังเรื่องนี้มันก็ใหม่นะแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ใหม่เลยมากนะครับเท่าที่ผมลองซาวเสียงในโซเชียลเนาะ สำหรับแฟนๆเอเลี่ยนก็จะบอกว่ามันก็สนุกแล้วแหละมันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่แต่ผมว่า เฮ้ยมันก็โอเคแบบเนี้ยถือว่าไม่ได้แย่เพราะว่า ถ้าผู้กำกับเล่นท่ายาก แล้วทำออกมาไม่ดีเนี่ยหนังก็ประสบความล้มเหลวนะแต่ว่าอันนี้หนังประสบความสำเร็จทั้งคำวิจารณ์และรายได้ก็ต้องดูกันต่อไปว่าในอนาคต เอเลี่ยน จะออกมาอีกไหมจะมีให้เราดูอีกไหมแต่ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีอีกนะครับแต่ว่าจะไปเล่าอยู่ไทม์ไลน์ไหนแล้วเพราะตอนนี้ก็เต็มไปหมดแล้วมั้ง <laughs> นะครับก็อยากให้คุณผู้ฟังที่กล้าๆกลัวๆว่าเอ๊ะฉันจะไปดูไหมเพราะปกติเป็นคนขวัญอ่อนไม่ชอบเอเลี่ยนมันน่าเกลียดอะไรเงี้ย ก็อยากจะบอกว่าลองไปดูก็ได้ครับไม่เสียหายเพราะว่าตัวผมเองก็เป็นคนที่มีปมทางด้านเอเลี่ยนเหมือนกันสมัยเด็ก ซึ่ง Alien Romulus ทำให้ผมรู้สึกว่า ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้วนะเพราะหนังมันสนุกมากกล้าสักหน่อยเพื่อได้ดูของดีๆครับ สามารถติดตามพอดแคสต์ของเราได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube เข้าไปกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กด Subscribe กดกระดิ่งได้ด้วยนะครับและในช่องทางอื่นๆอย่าง Apple Podcast Spotify และสามารถติดตามข่าวสารบทความและรีวิวภาพยนตร์และซีรีส์เรื่องอื่นได้ในแฟนเพจ Facebook วันนี้ดูหนังเรื่องอะไรมาด้วยนะครับ